มันต่างกันโยม แต่มันได้อ่านบุญเหมือนกันมันก็ได้บุญเหมือนกัน มันมีอย่างนี้เรื่องราวจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องจริง เพื่อนของอาตมาเนี่ย ผีมันเอาไปในป่าช้านะไปดิบๆนี่แหละ ไปทั้งเป็นๆนี่แหละ มันเห็นเป็นภพซ้อนภพเลยโยมป่าช้าสมัยก่อนนะย้อนไปมาสัก30 กว่าปีนั่นแหละ30-40 ปีให้หลังนะ หมู่บ้านอาตมาป่าช้าก็คือป่าช้าจริงๆ มันก็เล่าให้ฟังแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันถูกผีเอาไปประมาณสักทุ่มกว่า ไปรู้สึกตัวตอนที่มันไปถึงป่าช้าแล้ว ตอนที่เดินไปไม่รู้เหมือนกันว่าเดินไปยังไงมันว่าอย่างนี้ ทั้งที่ป่าช้ากับบ้านของมันเนี่ย ก็ไกลกันประมาณสักกิโลกว่าๆอยู่เกือบ2 โลเนี่ย เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นโศกหรือว่าเป็นทางเกวียน สมัยก่อน มันไปรู้สึกตัวตอนถึงป่าช้า ทางเข้าจะมีต้นไม้ใหญ่เป็นต้นซาดเทิงเข้าหากันคือโน้มเข้าหากันมันเห็นแบบนั้น คือเห็นตามความเป็นจริงแต่เห็นภพมันซ้อนกันอยู่ จะมีผู้เฝ้าประตู2 คน ถือปืนว่างั้นถือปืนหรือถือหอกอะไรสักอย่างนี้แหละ แล้ว เขาจะเฝ้าอยู่ เพราะมันคิดอะไรนายผีที่พาไปอ่ะมันมองไม่เห็นตัวหรอกมันจะตอบให้เลยว่าแบบนี้แบบนี้ พอเข้าไปในหมู่บ้านอันนั้นก็จะ สะอาดนะมีทางเดินตรงกลางเหมือนบ้านจัดสรรนี่แหละมีบ้านอยู่2 ฝั่ง บ้านเล็กบ้านใหญ่ตามฐานะบุญที่ส่งมา มันก็ไปเห็นพ่อแม่ของมันที่ตายไปแล้วอยู่ด้วยกัน เห็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันนี่แหละ เห็นร้านค้า แต่ไม่มีสุนัขไม่มีสัตว์เลี้ยง ไม่มีขายเหล้าไม่มีขายบุหรี่แต่มีขายพวก ทานต่างๆที่ญาติทั้งหลายส่งไปให้นะ และมันจะเห็นบึงน้ำนี่กว้างใหญ่มากโยม แล้วก็สงสัยว่าไอ้บึงนี้มันมาจากไหนวะ นายผีก็บอกว่า น้ำอันเนี้ยเวลาเขาหามศพมาที่ป่าช้าเนี่ย คนโบราณเนี่ยเขาก็จะส่งน้ำไปให้คนตายว่างั้นก็จะสมัยก่อนก็ใส่คุใส่ถังอะไรไปใส่กระบอกไม้ไผ่ไป สมัยนี้ก็ใส่ขวดไป จากนั้นก็ขุดหลุมฝังตรงใกล้ๆเชิงตะกอนนั่นแหละ ก็บอกว่านี่เด้อน้ำเอาไปให้กินให้ใช้เด้อเนี่ย น้ำอันนี้ก็ไปกลายเป็นบึงน้ำใหญ่แม่น้ำใหญ่ ไอพีบอกเงิน เนี่ยเราแค่เอาน้ำฝังดินส่งไปให้ญาติผู้ตายนะโยม ญาติที่ตายไปเลยนะ กับการเราเอาน้ำบูชาพระพุทธรูปเนี่ยเราก็ไม่ได้บูชาพุทธรูปไม่ใช่เหรอ เราน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้า ย่อมเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าเป็นอมิสบูชา ย่อมได้บุญมหาศาลแค่มันดะแค่กุณฑลี มัตตกุณฑลีเนี่ยโยม เป็นลูกพราหมณ์เนี่ยไม่ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าเลยเพราะพ่อแม่เนี่ยเป็นพราหมณ์ พ่อขี้เหนียวพ่อก็ไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่ก่อนมัตถุกุณฑลีจะตายเนี่ยเขาก็ให้ลำลึก ถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมา พระเจ้าเองก็พิจารณาว่าวันนี้เราจะไปโปรดใครหนอ เช้านี้ก็เห็นมัตถุกุณฑลีเข้ามานาข่ายพยาน ครั้นจะเดินไปก็ถ้าจะไม่ทันการเพราะเขากำลังจะหมดอายุ พระองค์จึงแผ่สัพพนรังสีไปกระทบฝาบ้าน มัตถุกุณฑลีนี่พ่อจับมานอนข้างนอกชานเรือนให้หันหน้าเข้า บ้านนะผนังบ้านเนี่ย จะพลิกมาก็พลิกไม่ได้ว่าแสงนี่มาจากไหนหนอ แล้วก็เห็นเป็นพุทธนิมิตขึ้นมาในแสง เขาก็รู้ว่าโอ้พระเจ้าเสด็จมา ก็น้อมจิตพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ย เขาก็ตาย ก็ยังไปเป็นเทพบุตรสุดโสภาอยู่ในดาวดึงส์สวรรค์ นี่แค่น้อมจิตนะ พระเจ้าจึงตรัสว่าการถวายอามิสทานเป็นพุทธบูชานั้นย่อมจะได้บุญมากเหมือนกับ อดีตท่านเมณฑิกะเศรษฐีพ่อของท่านนันชัยเศรษฐีปู่ของนางวิสาขาเนี่ย มีทรัพย์มหาศาล160 โกฏิเล่มเกวียนขึ้นเนี่ย ชาติก่อนเขาเป็นคนจน สองผัวเมียตายายจนจน มีวัดที่อยู่ข้างบ้านเขาก็ขุดหลุมทำส้วม สมัยก่อนก็ขุดหลุม ก็ได้หลุมใหญ่ๆก็หมดเวลาก่อนพรุ่งนี้ชาวบ้านจะมาทำต่อ สองตายายไม่มีอะไรจะร่วมบุญกับเขาเพราะมันจนมาก แต่มีทองคำเปลวหนึ่งแผ่น ก็เลยพากันไต่บันไดลงไปในก้นหลุมนะ แล้วก็เอาทองคำเปลวนี่แปะก้นหลุม แล้วกล่าวว่าขอถวายแผ่นทองเนี่ยเป็นพุทธบูชาเกิดภพชาติต่อไปขอให้ความจนเข็นใจจงจะได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งสองเลยขอมีเงินเยอะแยะมหาศาล เนี่ยเขาได้บุญใหญ่มหาศาลอยู่ แต่นั้นการที่เราเอาน้ำเอาดอกไม้เอาอาหารถวายเป็นพุทธบูชานั้น ก็ลองคำนวณเอา ว่ามันจะได้บุญมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความศรัทธาของเราถ้ามีจิตศรัทธาร้อนรุนแรงเต็มกำลังนะ บุญก็มหาศาล เพราะว่าพระเจ้าตรัสว่าจะบุญหรือบาปถ้าเราเจตนาทำนะ บาปนั้นจะน้อยหรือบุญนั้นจะทานนั้นจะน้อยก็ย่อมได้อานิสงส์ผลตอบแทนนี้มหาศาล บาปแม้เล็กน้อย มันก็เหมือนสะเก็ดหิน ตกลงไปน้ำมันก็จมทันที ส่วนบุญทีเนี้ย มันก็เหมือน เมล็ด ผักกาดหนึ่งเม็ด แม้เล็กน้อยตกลงไปในแผ่นดินมันได้น้ำได้แล้วสิมันก็งอกออกมาเป็นร้อยพันเม็ด ฉันใดก็เหมือนกัน เจตนาของเรานั้นสำคัญ ถ้าใครบอกว่าถวายน้ำบูชาพระอันนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์พระเจ้าไม่ได้สอน ก็แล้วแต่โยมจะเชื่อ แต่สำหรับอาตมาแล้ว อาตมาเชื่อว่าการกระทำใดที่มุ่งต่อพุทธบูชานั้น ย่อมได้รับประโยชน์และบุญมหาศาลอยู่